ท่านนายกนะคะนำทีมแถลงปฏิบัติการค่ะ ช่วงเวลา
ครับ
11:15 น.นะคะท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะ ร่วมแถลงข่าวผลการดำเนินการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี United Thailand Against Scam ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับแล้วก็ได้มีการเยี่ยมชมการสาธิตปฏิบัติการของศูนย์ปฏิบัติการ Anti Scam War Room นะครับพร้อมมอบเงินช่วยเหลือเหยื่อจากการฉ้อโกงออนไลน์นะครับแล้วก็รับฟังรายงานผลปฏิบัติการจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยสามารถดำเนินได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นในอาทิในเรื่องของการยึดคริปโตเคอเรนซีนะครับขออภัยคริปโตเคอเรนซีนะครับจากกลุ่มแฮกเกอร์ต่างชาตินะครับมูลค่ากว่า
ค่ะ
14 ล้านบาทนะครับแล้วก็มีการทลายเครือข่ายไซเบอร์ข้ามชาติลียงพัฒน์นะครับตรวจค้น 36 จุดทั่วประเทศยึดทรัพย์สินมากกว่า 400 ล้านบาทนะครับซึ่งเรื่องนี้ครับท่านนายกเองก็เน้นย้ำว่าอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็สร้างความเดือดร้อนทุกระดับนะครับตั้งแต่ผู้ใช้แรงงานแม่ค้าออนไลน์เยาวชนไปจนถึงผู้สูงอายุนะครับอีกทั้งยังกระทบต่อความเชื่อมั่นในระบบเศรษฐกิจการค้าการลงทุนของภาครัฐนะครับแล้วก็ตรงนี้เองภาครัฐนะครับก็มีการประกาศในการปราบปรามสแกมเมอร์ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติเลยนะครับรัฐบาลก็ได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับโดยมีท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นประธานนะครับนอกจากนี้นะครับก็พร้อมลงนามด้วยนะครับ MOU กว่า 15 หน่วยงานครอบคลุมทั้งภาครัฐและภาคเอกชนครับและก็มีสถาบันการเงินด้วยนะครับมาช่วยในการอุดช่องโหว่ทางการเงินตัดเส้นทางอาชญากรและก็มีการปรับยุทธศาสตร์การทำงานแบบเชิงรุกนะครับมีการอายัดทรัพย์สินหลายหมื่นล้านบาทและก็เพิกถอนวีซ่าและผลักดันผู้กระทำความผิดชาวต่างชาติออกนอกประเทศของเราด้วยนะครับมีการปิดบัญชีม้าได้จำนวนมากในเพียงเวลาไม่กี่เดือนนะครับท่านนายกเองก็ยืนยันว่าหากมีข้อมูลเกี่ยวกับนักการเมืองหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐท่านไหนเนี่ยที่พัวพันกับอาชญากรรมเหล่านี้นะครับ
อืม ค่ะ
สามารถแจ้งโดยตรงได้เลยนะครับรัฐบาลก็จะให้ความคุ้มครองผู้แจ้งเบาะแสอย่างเต็มที่ด้วยนะครับเพื่อป้องกันประชาชนจากกลุ่มสแกมเมอร์นะครับแล้วก็ชวนคนไทยยึด3หลักง่ายๆนะครับนั่นก็คือไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนนะครับพร้อมเตือนให้ระมัดระวังผู้แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของทางภาครัฐส่งลิงก์ให้กรอกข้อมูลด้วยนะครับหรือว่าในส่วนของการขอข้อมูลเพื่อยืนยันตัวตนเรื่องนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับท่านนายกก็ฝากความเป็นห่วงมาเมื่อเช้าก็มีการแถลงข่าวไปนะครับเป็นเรียกว่าเป็นวาระแห่งชาตินะครับในการปราบปรามสแกมเมอร์และในช่วงบ่ายท่านนายกก็มีการลงพื้นที่ด้วยเป็นชายแดนไทยเมียนมาซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเรียกว่าอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้ๆมือสแกมเมอร์ของฝั่งเมียนมา KK Park นั่นเอง
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ถูกต้องนะคะ
นะครับ
ซึ่งมาช่วงเที่ยงนะคะหลังจากที่ท่านนายกได้ร่วมแถลงข่าวช่วงเช้าแล้วนะคะท่านก็บินด่วนไปที่แม่สอดค่ะติดตามการส่งกลับบุคคลลักลอบเข้าเมืองนะคะดูแลความมั่นคงที่ชายแดนนะคะ
ครับ
ซึ่งมีกำหนดลงท่าอากาศยานแม่สอดนะคะที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ติดตามเรื่องของการส่งกลับบุคคลต่างชาติที่ลักลอบเข้าเมืองค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการเร่งด่วนของรัฐบาลนะคะในการจัดการปัญหาเรื่องของความมั่นคงตามแนวชายแดน ป้องกันอาชญากรรมข้ามชาตินะคะ แล้วก็ปราบสแกมเมอร์ รวมไปถึงการคุ้มครองความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ โดยท่านนายกจะพบหารือกับเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยนะคะ ย้ำความร่วมมือด้านการบริหารบุคคลต่างชาติ และความร่วมมือด้านความมั่นคงชายแดนในกรอบทวิภาคีค่ะ รับฟังบรรยายสรุปจากศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมานะคะของกองทัพภาคที่ 3 ตำรวจภูธรภาค 6 ค่ะสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะ ที่จะมอบนโยบายแล้วก็สังเกตการณ์การส่งกลับบุคคลสัญชาติอินเดียค่ะ ซึ่งรัฐบาลให้ความสำคัญกับการบริการงานด้านชายแดนอย่างเป็นระบบ แล้วก็มีมาตรฐานนะคะ เพื่อป้องกันการนำพาบุคคลเข้าเมืองผิดกฎหมาย แล้วก็อาชญากรรมข้ามชาติ รวมไปถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์การค้ามนุษย์ พร้อมยกระดับความร่วมมือกับมิตรประเทศบนหลักสิทธิมนุษยชนค่ะ อย่างที่พี่โดนัทบอกนะคะคือ เรื่องนี้เป็นปัญหาที่เราต้องแก้กัน แล้วก็เป็นวาระแห่งชาติด้วยค่ะ